เส้นด้านล่างอย่างเดียว หมดเลยหนึ่งจับไว้ สองจับไว้สาม เราเคลียร์นี่ก่อนได้ กินจากบนลงลุ่ม ปุ๊บ
เอออีสานลูกมาหาหาที่แก่
โอเค
วางกับ
เอาเอาวันนี้นะ
เรื่องมัน
โอเค
เออ
อันนี้เส้นแรก
กินโอกิน
นี่แหละ ไว้ด้านบนเนาะด้านบน เส้นหนึ่ง
ไม่เจอมากิน เจ้าเจ้า
อันนี้เส้นลุ่มเหมือนเดิมจับไว้ประมาณสามรอบได้ หนึ่ง สอง สาม โอเคแล้ว ดึงมาดึงมา
แหงหลักผมนี่
นี่เราเราได้ดึงเส้นเดียว โอเคได้ละ
ตัว ตัวตัวขึ้นไป
นี่นะ ลองขึ้นดูถ้าช่วงมันยาวเกินนะครับถ้าช่วงยาวเกิน เก็บมันซะ นะ
เอาเอาเกียกหนึ่งอย่าง เอาหมุน
เก็บมันซะเก็บไว้ข้างก็ได้ ถ้าช่วงมันยาวเกินเราก็เก็บด้านข้างเอา
ตัว
เอาผมหมุน
กระปุ่มหมุน
พอเหยียบตรงนี้
เจาะหมุน
นั่นก็
กระปุ่มมันไว้เนี่ย
เราจะเหยียบตรงนี้
อ๋อมันเป็นมันเป็นสองอันเป็นสองแบบ
ถ้ามันยาวเกินเราก็เก็บไว้ข้างซะ
เป็นสองแบบอันนี้อันนี้
แต่นี่เราลองพอก่อน
อันนี้ต่างหาก
บางทีมันพ้นขายาวแบบเนี้ย
อ๋อลองเลยเหรอ
มันจะพอดี
ลองกันเอา
ทีนี้ได้แล้วก็เอา
ดูเด้อดูดูดูที่
คาราบินตัวนี้เกาะอกนะครับอกนี่นะ
มันเป็นใจหลายรอบ
นี่จุดจำเลยนะผมเสี่ยงมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องอันนี้ เมื่อใส่คาราบินแล้ว ต้องมีการเช็คนะ มันจะลืมทุกครั้งเลยแบบเนี้ยหรือว่าถ้าเป็น คาราบินที่เก่าๆมันจะหลวมมันจะมันจะคลายออกเองถ้าสั่นสั่นปุ๊บมันจะลงเองครับพยายามเช็คตัวเองระหว่างระหว่างเล่น นะปุ๊บ เช็คแล้วก็ เช็คเช็คนี่บักกดบอลลงไหนแล้วก็ test ดูซิจับเชือกได้ยังเชือกมันตึงยัง อันนี้คือ test โอเคครับน้ำหนักได้เชือกบรรลุเชือกบรรลุพูสิกบาบาไหลโอเค นี่ได้แล้วก็ พร้อมที่จะขึ้นเอาขาข้างที่ถนัด ใช้กำลังถีบอันนี้ก็พร้อมที่จะผลักขึ้นไป ขึ้นยืนให้ตรงขาให้ตึงแล้วก็ ทิ้งน้ำหนัก ลูดปูสิกเส้นเส้นสั้นขึ้นด้านบนก่อนเดี๋ยวสุดแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักลง ครับ น้ำหนักลง
มันหลุดหลุด
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีวิธีเชื่อมอันนี้ทีหลังเนาะ เอาแบบง่ายๆก่อนที่พอจะจำได้ก่อนอาจับอ่ะจะหมุน อ่ะ จับผู้กองหันเออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนสอนสอนเวลาเชื่อมระบบนี้เอา ถ้าบ้านน่ะปัญหาคือว่าบางทีเขาขึ้นไปสูงแล้วนี่มันหลุด ถ้าโปรสิกใหญ่ๆหรือว่ามันมันหล่นนะ หลุดตกบนลุ่มลุ่มมัน ถ้าเรามีเส้นเดียวเดือดร้อน เพราะฉะนั้น ไอ้ด่านนั้นน่ะเราจะต้องเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ แล้วก็ หลุดลงมาปล่อย ถ้าแต่ถ้าถ้ามีเส้นสำรองหยิบมา ปันใหม่ขึ้นใหม่ แต่ถ้าเราเชื่อมระบบไว้ปุ๊บ มันมันบรรลุสุดแค่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นปีนด้วยอุปกรณ์อุปกรณ์บางชิ้นมันจะหลวม รูดลงเลย ก่อนจับนะมีกิ๊กเอ่อ
ลองมา
ขอห้องเหรอกิ๊บกิ๊บจับเชือก มันจะไหล
เช็ค
อ่ะโอเคทีนี้ขึ้นไป
ขึ้น ขึ้นมา
ขึ้นสลับนะครับเหยียดขาตึงลูดขึ้นไป
เช็ค
ครับทิ้งน้ำหนัก
เคลียร์
เนี่ยล่ะ มันไหลคืนมันหลวมเช็คตัวนะครับ แล้วก็สลับเท้า ลูดขึ้นพอประมาณอย่าสู้ลูดเกินนะนี่คือปัญหานะถ้าลงเกินปุ๊บคนมันมีแรงแขวน เพราะฉะนั้นลงกันเหมือนกัน
ปล่อยมือปล่อยมือ
ลงลูดลงมาแค่นี้แค่ครึ่งเดียว อ่ะว่าขาเขาเด็ดเหยียบได้ ขึ้นไป
อะไร มึง
ก็ทิ้งน้ำหนัก
ต้องจับไม่ได้ที่ไหน
แล้วก็
แปลกๆเนาะ
สลับขึ้นไป
มีคนจับตรงจับลูก
ขึ้น
ขึ้นไปแล้วนะ
โอเค แล้วก็สลับขึ้น
คืน
อันนี้ปัญหาที่จะเจอตัวก็คือแบบนี้ ตอนที่เราขึ้นปุ๊บ คาราบีนมันอาจจะแกว่งอยู่แบบนี้ แบบนี้ มีแต่มันแค่ตกใจ เราพยายามเช็คเอาแล้วก็
เช็คเช็ค
สังเกตอันนี้บางทีมันปิ้นความปิ้นหงายบางทีอาจจะหลุดได้อันนี้นี่ลงเอาลงนะ
ครับ
ลง ลงแล้วก็เหยียบขาให้ตึง แล้วก็คลายหูสิกหน่อยแล้วก็ลูดลงมาขนาดนี้อกนะ ลงมาปล่อย
ผมว่าสามรอบแล้วหน่อย
สลับ แน่นเลย สลับ
พอดูพอดูครูเรียนให้ก่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำ
สลับนะ
สามรอบ
คือพอดี ถ้าเขาเกิน
ยืด
บนบนมาได้ ถ้าทำใหม่ๆอย่าไปตื่น บางคนเนี่ยอย่างไม่ได้เขาก็แค่ยกขาขึ้นมาขยับมาขับขยับมาหน่อยแต่ถ้าเราบางเล่นคนเดียวนี่เขาจะตื่น มันแก้ไขไม่ได้มีมี คือเขายับขึ้นมา ก็ยืนใหม่ลงมาแค่นี้ แค่อกนะมีบอกว่าอย่างต้องลงแค่อก
แน่นสามรอบสามรอบ
แล้วก็ขยับลงมา
แค่เอว
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
นี่คือพื้นฐานของการใช้เชือก ถึงมามีอุปกรณ์เราทำได้ ลงมาแค่อกนี่นะ
ลงมาแค่
แค่อกแค่เอวนี่นะ
ตัวรูปมันจะประมาณเอวแค่เอว
อ่าที่ประมาณนี้ หม้อขาเขาตึงนะ ทีนี้ถ้าเราเอาฟางแก ต่ำนี่เลย บบ
โอ้ย่อนลงเลย
ถุงหิ้วเลยทีนี้ ถ้าคนมามีกำลังขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้
ยันตัวขึ้นไปได้
ยันไปได้
แม่นยังขึ้นตัวขึ้นมาได้ ถ้ามีสติและทุบทบทวนความคิดว่าเฮาเฮียนอะไรอย่างมาพ่อง ถ้ามีกำลังดึงขึ้นได้เลย ถ้าบ่มีกำลังก็ปล่อย
ปล่อย
อืม
แขวนให้หายใจสบายก่อน อ่ะพุทอัพ
ยานขึ้น
ปรับ ใหม่ พุทอัพ ปรับใหม่ โอเค ได้ละ กลับระบบเดิม ลงหน่อย กดลงมา โอเค เนี่ย ถ้าบอกฝึกถ้าบอกเคยใช้แค่นี้หลุดลงมาตามระดับขาเหยียบมาถึงมันก็ตกใจละ